เขาลวงเธอ เขาลวงเธอมาทำร้าย ที่เขาให้เธอช่อดอกไม้ ที่แท้ก็ทำเพื่อหลอกใช้ เอยเอยฉันมองเธอ ฉันเป็นห่วงเธอสุดหัวใจ มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีผู้ใดบอกกับเธอให้ได้รู้ มันคือการแสดง ที่เขาแกล้งทำเป็นว่าเธอคือคนสำคัญ แต่ว่าเขาที่ฉันรู้จักต้องทำเธอเจ็บต้องทำเธอจบ ด้วยน้ำตาสักวันสักวัน ไม่ต้องการให้เธอต้องโดนทำร้ายฉันไม่ต้องการให้เกิดความโกลาหลในใจของเธอ ทั้งที่ไม่ได้เป็นธุระของฉันเลย เอ้ยเอ้ยแค่เป็นห่วง หวังดีกับเธอเท่านั้น กี่ผู้คนที่ต้องลา ฉันจะเตือนเพราะว่าดอกไม้จากเขา มันคือการแสดง ที่เขาแกล้งทำเป็นว่าเธอคือคนสำคัญ แต่ว่าเขาที่ฉันรู้จักต้องทำเธอเจ็บต้องทำเธอจบ ด้วยน้ำตาสักวัน การแสดงทั้งนั้น ในความเป็นจริงแล้วเธอจะรับมันได้หรือไม่ หากสุดท้ายไม่ได้เหมือนอย่างที่เธอคิดอยากที่เธอคาดฝันเขาไม่ใช่คนดีหรอก
And action slate เข้ากล้องเดิน เริ่มแสดงเรื่องราวทุกบทมีตัวละครที่เขาสร้างให้มีเธอเป็นนักแสดงรับฉันในบทอันแสนเศร้าใช่แค่คนหลังกล้อง ฉันเห็นทุกอย่างในมุมแคบและกว้างที่คนอาจมองข้ามเบื้องหลังการกระ ทำแสนหวานรับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมฉันถือว่าตัวประกอบที่ถูกทิ้งขว้าง
มันคือการแสดงที่เขาแกล้งทำเป็นว่าเธอคือคนสำคัญ แต่ว่าเขาที่ฉันรู้จักต้องทำเธอเจ็บต้องทำเธอจบ ด้วยน้ำตาสักวัน กันสักวัน
พี่แพทพาวเวอร์แพ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ทสวัสดีค่ะ
รับพี่แพทคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเก็บอุปกรณ์นิดนึ
สวัสดีครับ อ่า
ง
ครับสวัสดีครับผ่ม
นี พี่แพทก่อนที่จะมาเข้าเรื่องเพลงมันคือการแสดงเนี่ยนะ
ครับ
อ่าครับผม
คะ ไม่จริงๆคือสแกมเมอร์ชื่อเพลง
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
ขอพูดถึงเรื่องราวชีวิตของพี่แพทนิดนึง
อ๋อได้เลยครับยินดีมากๆครับ
อืมอืมอืม
นอกจากว่าจะเป็นนักร้องเป็นศิลปินแล้วอีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆคนบอกว่าอุ๊ยเวลาเจอพี่แพทที่ไหนเนี่ยพี่แพทจะฮิวใจ
ครับ
เออ
เสมอ
ครับ
เออ
ก็คือเป็นเรื่องของวิทยากร
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ได้รับความไว้วางใจนะครับผมหลายๆท่านมองว่าเรื่องราวชีวิตของผมเนี่ย
อืม
สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจเติมพลังบวกนะครับผมรวมถึงให้ข้อคิดนะฮะทั้งน้องๆเยาวชนแล้วก็สถาบันครอบครัวนะฮะรวมถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ครับ
อือฮึ
อืม
นะครับผมเรียกว่าผมไปมาหลายที่ทั่วประเทศมากๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ภูมิใจ
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วการเป็นวิทยากรของพี่แพทเนี่ยนะคะคือครอบคลุมหลายกลุ่มอายุเลย
ครับ ใช่ครับตั้งแต่เด็กเคยไปบรรยายไปพูดให้กับน้องๆเด็กสุดก็ประมาณป.5 ป.6
ปห้าเรื่องอะไรครับพี่แพท
อ๋อพูดเรื่องอะไร 9 ขวบ10 ขวบอย่างนี้เนาะ
ป ห้านี่เรื่องอะไรฮะ
คือตอนนั้นนะคุณครูต้องการให้เราไปพูดเกี่ยวกับเรื่องเด็กป.5 ป.6 เนี่ยเขาจะต้องขึ้นไปสู่มัธยม
อ่
อ่ะฮะ
จะเป็นวัย
แ
า
รุ่น
ล้วบางทีเนี่ย ต้องย้ายโรงเรียน
ค่ะ
อ่า
ต้องย้ายบ้านย้ายอะไรอย่างเงี้ยการ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ
ครับ
เขาต้องปรับตัวฮะเพราะบางทีเด็กติดเพื่อนไงเขาต้อง
อืม
อืม
อ่า
ยอมรับ
อืมอืม
อ่าอ่า
เราก็จะไปพูดเกี่ยวกับว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงหรือความไม่แน่นอนของชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อื
แล้วอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ม ค่ะ
อืม
เราอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆหรือได้เจอสังคมใหม่ๆเจอเพื่อนได้มากกว่าเดิมอะไรแบบ
อ๋
โอ้โ
นี้
อ
เออ
ห
แล้วก็ตีความเป็นแบบนี้ไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เห็นบอกว่าไปคุยเกี่ยวกับถึงวัยทำงานเลย
ใช่ครับผม
ใครหมดไฟ
ใช่เกี่ยวกับบางทีคนทำงานในองค์กรนานๆนะเจอปัญหาหรือว่าความซ้ำซากในชีวิตเนี่ย
อืม
ค่ะ
เกิดความเบื่อหน่ายนะครับหรือ
ฮะ
ค่ะ
ว่าไปเจออะไรที่อาจจะไม่ได้ถูกใจตัวเอง 100% ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าหมดไฟหมดกำลังใจในการทำงาน
ครับ
ค่ะ
เออ
เราก็เข้าไปพูดไปบอกเขาว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณมีบางทีมันดีอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ก็เปรียบเทียบจากชีวิตของเราเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ณวันที่เราอยู่ข้างในนั้นเนี่ยโอกาสไม่ได้มีมากครับ
อืมอืม
แต่เราก็ยังแบบดิ้นรนเราก็ยังพัฒนาตัวเองหาความรู้หรือว่า
ครับ
ทำงานอะไรต่างๆได้ในข้อจำกัดของเราเ
อ
ค่ะ
พราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนแบบว่าภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วหยิบจับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยมาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองได้อะไร
า นี่แม่
เหมือนกับว่าให้เห็นคุณค่าในโอกาสที่เรา
เออ
ใช่ใช่
มีอยู่เนาะ
ใช่ไหม
บางทีคนเรามักจะลืมไง
ฮะ
ค่ะ
ใช
ไอ้ที่ทำไป่ทุกวันใช่ไหม
ใช่ใช่
เคยชินอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วมีไปไกลถึงผู้สูงอายุไหมคะ
ตรงนี้หรือเปล่า
เป็นวิทยากร
อุ้ย
โอ้ยตรงนี้หรือเปล่า
แรงอ่ะ
เอ๊ะ
อย่าห้ามอย่าห้ามกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่าห้ามกัน เฮ้ย
หยอกหยอก
ยอกยอก
หยอกหยอก
เอออันนี้สูงอายุที่สุดเนี่ยเท่าไหร่คะคงไม่ใช่แถวนี้เนาะ เท่าสามคนนี้รวมกันไหม
ผมว่าก็น่าจะเป็นแบบ50-60อะ
ห้าหกสิบ
โอ้
ใช่
เอาก็เท่านะฮะก็เท่าแม่นุ้ยนะก็ถูกแล้วนะฮะ
ก็รุ่นคุณพ่อ
ไม่เขายังดูสาวอยู่เลย
ฉันไม่ทำอะไรให้เธอ
อ่า
เอ๊ นี่แต่พี่แพทใช้คำว่าอะไรวะยังดู แล้วชีวิตจริงคืออะไรแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดรุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วพี่ไปเป็นวิทยากรอย่างเงี้ยพี่พูดเรื่องอะไร
คือเรื่องครอบครัวมากกว่าการดูแลบุตรหลานการสังเกตบุตรหลานเรื่องของระยะห่างของวัย
อ่า
ใช
ครับ
เนาะ
่
ค่ะ
เพราะยุคนี้จำเป็นมากบางทีแบบลูกหลานแบบเขาห่างไกลจากผู้ใหญ่นะ
ครับ
ค่ะ
แล้วอาจจะไปทำไปคิดอะไรโดยที่ตัดสินใจเองโดยที่ไม่ได้มีผู้ใหญ่เป็น
อืม
background หรือเป็นที่ปรึกษาอันนี้อันตราย
ค่ะ
อ่า
อันตรายมากเลยก็เลยแบบจะ
ครับ
ค่ะ
ไปเล่าเรื่องพวกนี้แหละ
บอกว่าให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็เข้าใจว่าอาจจะเข้าใจกันยากแต่
ใช
อืม
่
ว่าก็ ควรจะไปอยู่ใกล้ๆเขาคอยเข้าใจเขา
เข้าไปพูดคุยบอกบางทีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปดุอย่าไปด่าอย่าไปตบไปตี
อืมอืม
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นวิธีการแก้ปัญหา
อืม
อืม
ครับ
ลองเข้าไปคุยด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็รับฟังเขา
ค่ะ
อืม
ครับ
นะคะเอามาถึงเพลงของเราบ้าง
ใช่
สแกมเมอร์พี่
จ้า
เออ
เกิดมาจากยังไงคะ
เกิดมาจากจุดเริ่มต้นคือผมอยากจะทำซิงเกิลใหม่สักซิงเกิลหนึ่งเนาะแล้วก็อยากจะหาอะไรที่มันแปลกใหม่ก็เลยไป
อือฮึ
ติดต่อกับทีมโปรดิวเซอร์นะทีมทำเพลงนะแล้วก็ทำงานร่วมกัน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับก็คัดเลือกจากเพลงประมาณ 5-6 เพลงนะก็จะไปเป็นเพลงนี้
อืม
นะครับผมแล้วก็เราก็ทำกันมาเรื่อยๆนะครับผมก็มีส่วนในการเรียบเรียงดนตรีแล้วก็อัดกีตาร์ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็เป็นเกียรติได้คุณอุ๋ยบุดดาเบสมาร่วมแจมในท่อนแรปนี้เลย
อ๋อ
เมื่อกี้นี้ใช่ไหมฮะท่อนท้าย
ซึ่งผมสร้างตอนแรกเพลงนี้ยังไม่มีท่อนนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมสร้างท่อนนี้ขึ้นมาเพื่อคุณอุ๋ยเลย
อ๋
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลย
อ
ไปเจอกันยังไงอ่ะพี่แพท
คือจริงๆแล้วรู้จักคุณอุ๋ยอยู่แล้วจาก
ค่ะ
รายการไปทอล์ก
อ๋อ
อ่า
ในช่อง
ของพี่
คุยกับ
YouTube
อุ๋ย
อุ๋ยคุยกับอุ๋ย
ของคุยกับอุ๋ยแล้วก็ประทับใจในเรื่องแนวคิดแล้วก็
อ่า
ผมว่าเขาเหมาะในการเล่าเรื่องนี้
อ่า
ในการที่แบบคนมีประสบการณ์ในชีวิตแล้วก็มาเตือนกันว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยที่มาทำดีที่มาทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ทุกอย่างจริงๆมันอาจจะเป็นแค่การแสดงก็ได้
เออ เออ
โอ้
โอ้โห
ย
เจ็บอ่ะ
ให้ระวังเอาไว้
คนเดี๋ยวนี้ชอบแสดง
อ่า
พี่แพทมองมาทางนี้นะฮะ
ทำไมอีกอ่ะเมื่อกี้เราบอกว่าสูงอายุทีนึงแล้วนะเราจะมีปัญหารายการ
สุจิราการละคร
ไม่ใช่เป็นอาชีพเขาเขาเป็นนัก
อ๋อ
เป็นอ๋อ
แสดงแต่ว่าชีวิตจริงก็แบบดูจริงใจดูจริงใจ
ชีวิตจริงเนาะ
จริงๆเขาดูจริงใจ
ทันไหม
ดูจริงใจ
ทันอยู่ทันอยู่
มันเหมือนมันไม่ทันยังไงก็ไม่รู้อ่ะพี่เพชร
ไม่ดูจริงใจ
เออ เออ
ดู
หนู
เออเออ
แบบเป็นคนยังไงก็เป็นคนอย่างนั้น
เอ๊ะ
เริ่มดีแล้วเริ่ม
แบบนั้น
เออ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 
ดีแล้ว พูดแค่นี้ดีกว่า
เออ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 
ฝากเพลงกันดีกว่า
ครับก็ขอฝากซิงเกิลใหม่นะครับของผม
สแกรมเมอร์
แพท พาวเวอร์แพท นะฮะเพลง Scammer Featuring อุ๋ย บุดาเบสนะครับผมฟังได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
Official MV ก็ทางช่อง YouTube แพท พาวเวอร์แพท Official Channel แล้วก็ตัวเพลงฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะสามารถนำแผ่นเสียงไปทำคอนเทนต์ใน TikTok ได้
เออ
แล้วไปฟังกันเยอะๆแชร์กันเยอะๆคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับฝากด้วยครับ สแกมเมอร์ครับ
ค่ะขอบคุณพี่แพทพาว
อ่
ครับ
เวอร์แพทค่ะ
าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสดีครัับ
บ